กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าหนุ่ยอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม อุ้ยเฮียนครับเฮียนเฮียนผีเรือนไทยครับท่านผู้ชมเนาะไปเที่ยวอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับเดินทางไปกับหมู่ไปจังหวัดสุรินทร์เมืองช้างครับท่านผู้ชมเราไปนอนรีสอร์ทครับรีสอร์ทนั้นเป็นเรือนไทยครับ เอฟ ซี เนาะมีผีผู้หญิงโบราณล่ะครับท่านผู้ชม มาบีบมานวดให้ครับท่านผู้ชมเนาะที่สำคัญนี่บอกเลขสามตัวบนสองตัวล่างน้าหนุ่ยอีกครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเด็ดๆตัวใดครับน้าหนุ่ยนั่งถ่ายอยู่ข้างบ้านครับไปรับชมรับฟังเรื่องเล่ากันครับสวัสดีครับน้าหนุ่ยสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะน้าหนุ่ยสวัสดีค่ะ
ครับตีครับ
ครับผมคือเฮียนคักแท้น้าหนุ่ยเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ครับเฮียนอยู่ครับ
ครับถูกนอนบ่ได้ทั้งคืนติบ่
เฮียนอยู่ครับ นอนก็กวนทั้งคืนนะครับ
ครับ
กวนทั้งคืนเดี๋ยวว่า พอจะหลับหลับหลับก็มันบีบมานวดนะครับ
อืม
มันบีบมานวดแขนนวดเอวบ้างอย่างเงี้ย
ครับผม
ตกใจตื่นอีก
ครับผม
ตกใจตื่น ไปไปมาพอตกใจตื่นแล้วหลับไปอีกก็มาบีบมานวดอีกอย่างเงี้ย
ครับผม
กวนทั้งคืนนะครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ครับไปกี่คนนี่
ก็ไปกันสองคนครับผม
อืม
ไปจังหวัดไปเที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับผม
ไปเที่ยวดูนู่นดูนี่เขานะ
ครับผม
บ้านเมืองเขา
เมืองช้างจังหวัดสุรินทร์เนาะ
ใช่อยู่เมืองเมืองช้างไปเที่ยวดู
ครับ
ตกตอนคืนมาตอนเย็นมาก็พากันไปนอนรีสอร์ทนะครับ
ครับ
พาไปนอนรีสอร์ทนอนก็เปิดห้องไอ้นอนเป็นบ้านนะครับ
ครับ
เป็นบ้าน เป็นเป็นห้องก็มีนะเป็นเรือนก็มีนะอย่างเงี้ยนะครับ
ครับเป็นบ้านลักษณะไหนครับนี่
ก็เป็นบ้านเรือนก็หลังไม่ใหญ่นะครับ หลังไม่ใหญ่
อืม
ผมผมก็ไปนอนกันสองสามคนนะครับ
ครับผม
ไปนอนสองสามคน
ครับ
ก็ตกตอนคืนมาก็นั่นเลย
ครับ
ตอนคืนมาก็ฝันเลยครับผม
โอ้ฝันเลย
ฝันเลย
ครับ
ฝันเห็นผู้หญิงนะครับ
ครับ
อยู่ในบ้านเนาะผู้หญิงแต่งตัวแต่งตัวดีนะครับ
ครับผม
แต่งคล้ายๆแต่งแบบสบายอย่างเงี้ยสบงพาดบ่าอย่างเงี้ยนะ
โอ้ ครับๆ
ผมยาวสวยมาเลย
โอ้ยเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
ครับผมผมเป็นผีบ้านชีวิตผีเลื่อนเนี่ยแหละ
ครับผม
มาเราเราแต่เราก็ไม่ตกใจนะ
ครับ
ก็มานอนหลับอยู่เขาก็มามาบีบมานวดอย่างเงี้ยครับมาจับเอวจับแขนจับขาเนี่ยเนาะ
อืม ครับ
เราก็สะดุ้งตื่นเอ๊ะยังไงไอ้ยังไงผีสงสัยคือมาจะมามาชอบเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับมันเป็นเรือนไทยบ่ครับน้าหนุ่ย
เป็นเป็นเรือนไทยครับผม
อืมนี่แหละผีเรือนไทย
ผีเรือนไทย
ไม่ใช่สมีเสาตกน้ำมันไหมครับสังเกตดูไหม
ไม่ไม่ไม่ได้สังเกตนะ
ไม่ได้สังเกตเนาะ
ครับผม
ถ้าเสาตกน้ำมันนี่เป็นแม่ตะเคียนแล้ว
โอ้โหเฮียนแล้ว
เฮี้ยนใหญ่เลยนี่
ครับนอน นอนก็นอนไม่ได้ทั้งทั้งคืนครับ
ครับผม
นอนมาถึงเผลอเผลอหลับไปปุ๊บก็มาอีกครับ
ครับ
มานวดมาบีบเนี่ยครับ
แต่เคลิ้มหลับก็มาอีก
เคลิ้มหลับไปก็มาอีก
แล้วเพื่อนเพื่อนล่ะโดนไหม
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน เห็นเห็นหลับหลับหมดนะครับ
ครับผม
เห็นหลับหมด มีแต่มีแต่เราคนเดียว
อืม
สงสัยมี <laughs> จะมีอะไรกับเราหรือเปล่า
มีมีมีเซนส์มีเซนส์เนาะ
<laughs> ใช่อยู่เราเราก็คนโสดเนาะ
ครับมีอะไร ครับผม
เราคนโสดไม่มีลูกไม่มีเมียไป
ครับ
เราเราก็บอกเนาะเจ้าที่เจ้าทางเนาะก่อนไปนอน
ครับ ครับ
บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกเออลูกช้างมาเที่ยวอะไรแน่บอกไปเงี้ย
ครับ อืม ดีดีดี
ครับ
ครับ
เราก็นั่นไปเอ๊ะทำไงดีเนาะก็ถามก็ไปถามบอกเลขเลย ถามเลขเลย
ตัวไหนครับน้าหนุ่ยตัวไหน
แกก็ให้บอกเดี๋ยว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 สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
ครับผม
พอพอแกหยุดนิ่งสักแป๊บหนึ่งก็บอกเลขเลย
ครับ
บอก เอาไปงวดนี้เนี่ยสามห้าเจ็ดเนี่ยสามตัวเลย
สามห้า สามห้าเจ็ด
ครับผมสามห้าเจ็ด
ครับผม
สามตัวเลย
อืม
ข้างไอ้ข้างล่างก็สองห้าครับ
ล่างสองห้า
ข้างล่างสองห้า
โอ้ย ปกติน้าหนุ่ยมีแต่เลขสามตัวเนาะเลขสองตัวไม่มี
มีเลขอะ ครับผมทีนี้ได้ทั้งสองตัวสามตัวเลย
ครับ สุรินทร์เนาะของแท้เลยเนาะ
ครับผม
อืม แล้วคลิปแรกๆนี่ผีตายายมาหาตัวเลขมาหาอีกไหมครับ
โอ้ก็ยังยังยังไม่มาครับ ก็มีแต่เลขเก่าไอ้สี่สองเก้านะครับ
ครับ แล้วก็เทวดามาบอกเนาะ
ครับผมก็ลองตามดูอีกสักงวดหนึ่งนะครับ
ครับผีตานีนี่เงียบเลย
เงียบเลย ไม่มาเลย
อืม
หลังไม่ให้ถูกมาครั้งครั้งหลังนี่เงียบเลยไม่มาเลย
ครับอืม ครับผม เอ้าลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับน้าหนุ่ยฝันแม่นเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
ลองติดตามดูครับเลขเก่าๆ
ครับ ครับ ขอบคุณครับน้าหนุ่ยขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าหนุ่ยขอบคุณค่ะ
ครับโชคดีโชคดีหมดครับ
ครับผม ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของน้าหนุ่ยครับท่านผู้ชมผีเรือนไทยครับท่านผู้ชม เป็นคลิปที่สามแหละครับ เอฟ ซี เนาะสามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ดครับเลขล่างสองตัวนี่สองห้าครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้าหนุ่ยครับ เอฟ ซี เนาะตายายอยากได้ส่วนบุญครับคลิปแรกสี่สองเก้าครับคลิปสองนี่เทวดามาบอกครับท่านผู้ชมสองสามสี่ครับท่านผู้ชมมาล่าสุดก็คือสามห้าเจ็ดกับสองห้าครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าหันเพิ่งไปใช้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ